บางแบนกังเตสาม ตังโคปะนาภาคาวันตัง เอวัง เป็นบทสาโหดีแล้วได้โดยพระองค์เองอนันตรบริษัทมาสารติ เป็นบทสามารถเพิกโบลเตสะมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นบ่บ่เตือนบ่เบิกบานโดยธรรมจายาวะเจตสวะ โดยให้กายก็ดีข้าเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันติเตโกเตปะไต และให้ผลได้บ่จำกัดการเป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปาจันตังเวทิตาโพวิญโยไม่โกกัมมังปะกะตังมายายัง กัมกวนตันเดิน การันตาเรสังวาเรตงวาธัมเม เพื่อการสำรวมระวังต่อไป โอโสปะเตปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระโพมีพระพระเจ้าโพธโยกาเดอัตตปริสปกลา โกแห่งโบรุษเสโกนาปิ อาหุนโย เป็นสมควรแก่สกาลาเทเขาสันติ เป็นเนื้อนามบนของโลกบ่เมนามบนเดินยิ่งใหญ่กว่าเยอะยัง กามควรติเตียนอันใด โอ นาเตงสาเสนาก้อยหังมหากาสาเตงสาเสนาก้อยหังมหากาสาเป หังวันทาเมธาโตโย สังฆาสามิตุติยามปิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพานัง สรณังคัสสามิตติยามปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพานังสรณังคัสสามิตติยามปิธัมมังอายุมงคลจักรวาลทั้งแปด หัมเปเตจาตุระโต หาหังวันดาเมธาโตโย โลกาจลามานิกามา อาหังวันทามิสั มิเสรสา อาหัมเปเตกาโตระโต อา โลกาจลามาเนนามา อาหังเอ เจนะโกยหาสาธปารัง ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานัง อานาเขเตสมันตาสตโยสนะสตสหัสสา นิโพธัสสารมริเขเต ระ ขันโต สุราคันโตอิมัสเมงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดสันมาป้องกันห้อมรอบหอบขอบตัวอนันตา ราสเสมานาเกเตสมันตา สัตโยสนะสตสหัสสา นิธรรมัสสารมริเขเต ราคันโต สุราคันโตอิมัสเมงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดสันมาป้องกันห้อมรอบหอบขอบ อนันตา ราสเสมานาเกเตสมันตาสตโยสนะสตสหัสสา นิปัจเจกโพธัสสารมริเกเต ราคันโต สุราคันโตอิมัสเมงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้ว สามมาป้องกันห้อมรอบหอบขอบตัวอนันตา ราสเสมานาเขเตสมันตา มาตาปิตาจาย ตากา ทางพ่อแม่และพวงญา สุริโยตาเพื่อนมนุษย์ มหาสัตตาปิริกาบร สุขังจาติเวทังเรนโต ขอให้สุขสามอย่างล้น ที่ปะ สิ้นทั้งหลาย กาต้นจาเวริเยโสเม เป็นสองปาตุสาหายธาธรรมเป็นที่เพิ่งอันอุดม นาโทปัจเจกาพุทโธจา และพระปัจเจกาพุทธเจ้าพันโตมา อย่าเปิดโอกาสแก่มันเถิด สุขปตาจานิสุขา ขอให้ อาทิเนสังเยื่อในกา มาทางพังเปิดปีห้ากันตา ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหนโต ราชาเมหิสัมปตัง ปุญญาสัมปทังสัพเพเทวาโนโมทันโต และขอให้เทวทั้งหลาย กาต้นจาเวริเยโสเม เป็นสองปาตุสาทาน เยสันตาเนเหนาธัมมา เสียงบอดีในดวงใจ ยาวานิพานังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพานัง สรณังคัสสามิตติยามปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพานังสรณังคัสสามิตติยามปิธัมมังอา